งั้นงั้นได้ยัง แงนโหซิ่งซิ่งซิ่งเออ โอ้อย่างซิ่งเลย โอ้เด็กไรเท่แท้ชิ่งแท้ จะทำอะไรนี่
ซ้อมซ้อม
โอ้จะซ่อมโอ้ยพ่อแม่ข่อยเอ้ยจะซ่อมล่ะ เอาใส่ไว้ตรงไหน อ๋อ นาโชคทำไม่เรียบร้อยใช่ไหม โอ้ซ่อมตรงไหนอีกนี่ กุญแจหมุนเออ รู้ด้วยว่าทำตรงนั้นใครใครสอน ใครสอน ฮะ ใครสอน
มีพวกมีพวก
เออ โอ้อย่าทำแรงเด้อเดี๋ยวมันจะหลุดเด้อ
ทางไง
เออ เออเรียบร้อยแล้ว โอ้เอายังไงทีนี้ อ่ะลองสตาร์ทดูซ่อมแล้วไปลองสตาร์ทดูมันได้ไหม อ่ะลองเครื่องลองเครื่องลองเครื่องเออลองเครื่อง ลองเครื่องเออ อ่ะลองเครื่องลองเครื่อง เออ เออได้ได้ไหม ได้เออ เออ ไหนในตรงไหนต้องซ่อมอีกตรงไหนอีกมันมันยังมันยังไม่เข้าที่ใช่ไหมเออ เออ อืม ช่างน้อยครับช่างน้อยเออได้ไหมอ่ะลองเครื่องอีกทีสิ ลองเครื่องอีกที ลองเครื่องอีกที มันได้ไหม ลองเครื่องอีกทีนึง เออ เออเออ แรงไหม แรงหรือยังได้ยัง อ่ะถอยถอยมันเข้าที่หรือยัง มันได้หรือยัง ได้ได้ได้ซ่อมได้แล้วโอ้ซ่อมได้แล้วอ่ะใส่ตรงนั้นอีกเออ
คือว่าจิกีก็ไปสองทาง เฮ้ยเฮ้ย
ลองลองลองอยู่ครับลองอยู่ครับเอางั้นงั้น
เฮ้มันมันรุดเลยน่ะ
เอางั้นงั้นให้คุณตาดูมันได้ยัง
มันรุดรอบ
อ่ะเอางั้นงั้นให้คุณตาดูมันได้ยัง ได้ยังได้ยัง
มันใส่
อ่ะได้ยัง เอ้ย
โอ้ย
เรียกไอ้ไผก็เดี๋ยวผมมีคนแพงให้นั่นแหละเจ้าก็แพงให้นะเว้ย
ได้ได้ยัง
เองบอกว่าลิ้นเอาเอง
ซ่อมได้แล้วใช่ไหมลูกซ่อมได้แล้วเออเยี่ยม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 งั้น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 
ไปเลยเจ้าไป